สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม วันนี้ก็ ไปงานกับคุณหมูยิ้มสยาม
มาอยู่ สวัสดีครับ ทุกท่าน
คุณหมูยิ้มสยามนะครับ เจ้าของผลงานเพลง
ผมเป็นหมัน คนคนนี้เป็นของเธอใส่หัวสองเวลาครับ
นี่ ใส่หัวกูจะร้องก่อนนี่คือผลงานเพลงของเขา นะครับใช่ไหมเอาไม่ใช่ใช่ไหม
คนละมุก
เอาคนละมุกแล้วก็มีนี่คุณเสียนะครับเสียติดตามนะนี่
ครับ
ทีมงานน้องๆก็ ไปครับไม่รู้ว่าเสียช้างคนมันยังไงอ๋อ มันหัวมันเหมือนกันใช่ไหมช้างซังนะเป็นคนขับนี่เป็นคนละขับนะนี่หัวหน้าเสียนะก็เป็นหัวหน้านะครับ
ผม โน่นข้างหลัง
อ๋อนี่หัวหน้า
อำนาจรื่นเริง
ไอ้นี่
ช่วงนี้เขากำลังแรง
ไอ้นี่หัวคนหรือไข่เป็ดนี่
ทำไม
แต่อย่าไปคุยกับเขาเยอะนะเดี๋ยวเขาโมโหนะเขาโมโห
ทำไมครับโมโหเรื่อง
ที่หงุดหงิดช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อเขาขี้หงุดหงิดนะ
ไม่รู้เขาไปแดกที่อะไรมา
อันนี้จานไก่นะ
ชอบเดี๋ยวจะ
แล้วก็จานใหม่
ผมถูกปรับปราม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 
นะครับก็
นะ
พี่เขาก็เพิ่งมีข่าวหน้าเซเว่นนะครับเมื่อไม่
คราวคราวเงียบหายไป 2-3 ปี
โด นกระทืบมานะครับที่หน้าเซเว่น
ผมก็ ไม่ไปได้ไหมอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ก็ทำเสมือนไม่ต้องทำก็เหมือนเพราะหน้าเหมือนอยู่แล้ว
ผมขอโอกาส แก้ตัว
<laughs> นี่คือคุณ
พูดถึงอะไรไทยธนาวุฒิใช่ไหม
โอ้ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่อำนาจลื่นเริงนะ
อันนี้อำนาจเจริญ
เอออำนาจเจริญดีดีดี
ใช่ใช่ นี่เราจะไปฉะเชิงเทรานะตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ไปทำการแสดงตลกนั่นแหละ
มาถึงเรื่องกระดกลิ้นด้วยดิ
ฮะ
รี
ต้องกระดกลิ้นด้วยมีรอเรือด้วย
ฉะเชิงเทรา อำเภอฉะเชิงเทรามันอยู่จังหวัดปราจีนบุรีเหรอ
ใช่
มันอะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อไม่เกี่ยวกับปราจีนใช่ไหม
เรื่อง
ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะ
คือว่าไม่เกี่ยว
คุณบอยเขาเป็นคน
โอ้โห
มันเป็นจังหวัดนะ
แบบ
โอ้พูดเพราะด้วยคุณบอย
ฉะเชิงเทราทีแรกก็คิดว่าเป็นอำเภอ
ออกหน้ากล้องไงพูดคุณไง
ทีแรกเลยอ่ะเขาคิดว่าเป็นอำเภอ
บอยเขาเป็นคน
ก็คุณน่ะดีแล้ว
ไม่ใช่เลย
ต่าง
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดไง
มันอาจจะ
ใช่ตจว
คาบเกี่ยวกันติดกับปราจีน
ไม่ได้ ไปไหน สักเท่าไหร่เขาก็เลยไม่รู้ว่า
ไม่ได้ใช่
แต่พวกเราเข้าใจเป็น
ไป
อะไรเป็นอำเภออะไรเป็นตำบลอะไรเป็นจังหวัด
อำเภอฉะเชิงเทรา
ใช่ครับ
เข้าใจกูปะล่ะ
ไหนครับ
อันนี้เราอยู่บนทางรีบ
อ้าวอย่ายอมง่ายซะด้วย
ทางด่วน
กูไม่ดื้อ
แต่เราก็ต้องรีบไป
เหี้ย
เพราะเจ้าภาพรอ
ใช่
เพราะเรายังไม่ได้ทานข้าวกันเลย
นี่คืนนี้ก็
จะบอกอาจารย์ว่าไอ้พวกนี้อยู่ข้าวกินข้าวก่อนได้ไหม
แต่จากนี้เราก็ต้องไปรอที่ร้านด็อกแดกก่อนเนาะ
เฮ้ย
แล้วก็ไอ้คุณใหม่คุณไก่เขาก็พร้อมที่จะแบบดริง
อ๋อ
อะไรมันฉำๆเขาจะชอบเขามากับผมเนี่ยเขา
ดีไง่
happy มีความสุข
เราต้องดิ้งตลอดใช่ไหม
นะครับ
มันชอบดูทรงเนาะ
จะจ่ายเขา 150 180เขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่ว่าเขาสองคนไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เขามีบำเหน็จบำนาญเขามีเงินเดือน้
โอ
มีเงินเดือน
เขามีรับประทานกับพวกเราอ่ะ
จริงอ่ะ
เขามีการศึกษาฮะ
บางที บางทีหัวหน้าบอกเดี๋ยวโอนตามหลังไปเขาก็ไม่เอานะบางทีเขาก็ไม่ได้เอานะ
อ้าว
จริงป่ะ
เอาตรงนี้ไปคุยกันเองนะ
ไม่เอาหรือไม่โอน
เฮ้ยสองคนนี้มีปัญหาดูนิสัยแล้วเพราะว่าทหารนี่อยู่ในระบบระเบียบวินัย
ใช่ใช่
มีความอดทน
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนาย
มันทนไม่ไหวมึงก็โดนอ่ะ
อะไรนะ
เออ
ไม่เกี่ยวหรอกถ้าเกิดมันทนไม่ไหวจริงพวกมึงก็โดนอ่ะ
อาจารย์ไก่ขำแล้ว เออ ตอนนี้เราอยู่แถวไหนเนี่ย เขาบอกว่าแถวนี้ก็คือ กรอกสมบูรณ์เหรอตำบลกรอกสมบูรณ์ใช่ไหมคุณพี่หมู แล้วก็อยู่ตรงไอ้อะไรนะศรีมหาโพธิ์เอาเดินผ่านกล้องซะงั้นเนี่ย
ผมก็มาพร้อมคุณเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ร้านทองมาการยางเนาะนี่ทางเจ้าภาพเขาบอกว่า ให้มารออยู่ตรงนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเจ้าภาพจะพาไปเข้างานเองนะทีมงานก็ คุณเสียนะครับก็ รอ รถทีมงานนะครับ คือ มันยังไงมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ไหม
เออ
นะแต่ว่าตรงนู้นสว่าง
นี่มันแล้ว นี่เราอยู่แถวชายแดนนะเนี่ย
ชายแดน
อ้าว
ที่ไหนเนี่ยสระแก้วอะ
ยังไม่นี่เหรอถึงนะแต่ว่ายังไม่ถึงงานนะเขา
ดูดิ ตรง นู้นสว่างนะทุกคน
เรียนมากับยูทูบเบอร์ด้วย
แต่ตรงนี้โอ้โหมากับยูทูบเบอร์นะมีช้างซังนะ
แล้วป้าแจนจะเข้าเปล่า
นั่นไงรถมารับเราแล้ว กระบะแดงๆ
รออยู่
<laughs> รถมารับเราหรืออาจจะเป็นมอไซค์คันนี้ก็ได้
ยังไม่ นี่นะ แต่ยังไม่ถึงงานเดี๋ยวมีคนมารับ
<laughs> แล้ว คาดคะเนไม่ได้ไม่ถูก
ลูกสาวอยู่ในบ้านเหรอ คิดถึงเปล่า
คุณช้าง ก็ เขา อ้าวนึกว่าไป หาห้องน้ำ โอ้เขามีอันนี้เพิงให้นั่งด้วยเนี่ยทุกคน เนี่ยเขามีเพิงให้นั่งด้วยนะ สบายเลย คุณหมูครับยังไงครับมีเพิงให้นั่งด้วยใช่ไหม
ครับผม พอดีเราเข้างานไม่ถูกนะครับเดี๋ยวทางเจ้าภาพเขาจะส่งคนมารับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวถึงที่ร้านแล้วนะ หลังจากที่เดินทางมาแล้วก็มันจะมืดค่ำอันนี้ร้านอะไรไม่รู้ชื่อร้าน อะไรจาน
น้ำวันวานครับ
อะไรนะ
น้ำวันวาน
วันวานคาเฟ่อ๋อ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศบนเวทีนะนี่อาจารย์ใหม่กำลังจัดเตรียมนะครับ ประมาณนี้แหละทุกคน วันวานคาเฟ่เนาะแต่จะมีเสียงวันนี้มีเสือธนพลด้วยนะทุกคน นะครับแต่ว่าทีมงานตลกยิ้มสยามนะก็มีทีมงานพวกเราก็ทำการแสดงก่อนนะแขกผู้เกียรติก็ เต็มร้านเลยนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้านะ นี่แล้วเราก็มากับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ พากันมา ร่วมงานนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่เราจะพูดไปก่อนนะเพราะว่าเราใช้ ตอนนี้แหละอาหารโต๊ะเราก็มากันแล้วนะ ตอนนี้เราจะพูดแทรกเสียงเพลงไงเพราะว่าเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์ไง ลง YouTube อ่ะ
อ๋อ
ต้องพูดไปเรื่อยๆไม่ให้เพลงมันเป็นเพลงอ่ะ
นี่ creator ของแท้เลยมี
นะครับ
GoPro ด้วย โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณบอ
ตอนนี้เจ๊กบนะครับ แล้วก็
ย
เจ๊
พี่ทิพย์
พี่ทิพย์เนาะ
ใช่เจ๊ทิพย์สุดสวยแห่งทองมาการยาง
เจ๊ทิพย์สุดสวยนะ ครับอ๋อการยางผมไม่ถ่ายมาแล้วเมื่อตอนเย็นน่ะ
ร้านผ้าชมไทย
ร้านผ้าชมไทยนะอันนี้เป็นไงบ้างเจ๊
อะไรอะคะ
อันนี้อาหารว่างใช่ไหม
ใช่อาหารว่าง ออเดอร์
อาหารว่างต้องไม่มีของนี่มันว่างเงี้ย
อาหารไม่ว่างแต่ใจยังว่าง
นี่ไง เจอมุกซะแล้วนะครับอันนี้ก็มีเป็นโต๊ะเจ้านายของพวกเรานี่แหละเนาะทุกคน นะครับบรรยากาศร้านอ่ะวันวานคาเฟ่นะครับ
เออ
อยู่ที่ ท่าตูมนะครับศรีมหาโพธิ์ จังหวัด ปราจีนเนาะ
ปราจีนบุรี
นะครับอย่าหลงนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราหลงกันมาแล้ว
ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ธรรมดานี่นะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ไม่ได้มาแสดงแบบนี้นานแล้วเนาะ มีน้องๆพนักงานต้อนรับ นะครับตอนนี้ เราก็ใช้เวลาอย่างนี้เนาะ ถ่ายคลิปก่อนนะครับ นี่หัวหน้าคณะนี่พร้อมแล้วนะหัวหน้าคณะนะครับ
สวัสดีครับเตรียมตัวขึ้นไปสร้างความรำคาญนะครับ
สร้างความสำราญ
ที่ร้าน
ที่ร้านวันวานคาเฟ่
วันวานคาเฟ่นะครับ
ครับผมอยู่ที่
จบจากเราก็จะมีเสือธนพล
นี่สถานพลก็ ต่อนะ ตอนนี้โอ้โหลื่น นะครับนี่เนาะก็ ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะตั้งกล้อง ถ่ายคลิป วิดีโอสักหน่อยเนาะ นะครับเพื่อให้กับ FC ได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม